ลูก พอได้ละมั้ง เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย โดยนี่นะพ่อ เออพ่อ ไปซื้อกล้วยทอดให้ผมหน่อยดิ เช้าก็ซื้อให้แล้วไงไปกินสิ ไม่เอาหรอกพ่อ มันเหี่ยวละ ผมไม่ชอบ ลูกจ๊ะ นี่ลูกเห็นเงินเป็นอะไรจ๊ะเนี่ย เงินก็เป็นเงินดิพ่อ อ่า พ่อทำอะไรผมอ่ะจะฟ้องแม่ แม่แกไม่อยู่หรอกนะ อะไรนะพ่อ เกมใหม่ที่พ่อสร้างขึ้น ลองเล่นดูสิ ได้เลย ว่าแต่เกมอะไรเนี่ย Miracle Sufficiency ตัวละครตัวนี้แล้วกัน หน้าเหมือนผมดี เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้า
ดอกบัวนั้นบานอยู่บนยอดดอยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเช็ดโด้
เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย
อุ้ย ขอโทษครับ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะเพชร
รู้จักผมด้วยเหรอครับเนี่ย พี่สาวชื่ออะไรเหรอ
เอ่อเปล่าเปล่าไม่รู้จักหรอก พี่ชื่อไพลินนะ ที่นี่คือ Miracle Land น่ะ
Miracle Land Miracle Miracle มันชื่อเกมนี่ นี่ผมหลุดเข้ามาในเกมเหรอเนี่ย
ก็อาจจะใช่
นี่พี่สาวชื่อผมเหรอ ทำไมดูไม่เห็นแปลกใจเลย มีคนหลุดเข้ามาเยอะเหรอครับเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะไม่มี
แล้วผมจะทำไงแล้วเนี่ย แกก็แค่เก็บเงินแล้วไปซื้อเครื่อง teleport กลับมาพอแล้วไงเพชรเอ๋ย เอ๊ะ ใครเนี่ย ก็พ่อสุดหล่อของแกไงล่ะ แต่มันไม่ง่ายหรอกนะ ตอนนี้พวกแกมีเงินอยู่คนละ หนึ่งพันสองร้อย จี แต่เครื่อง teleport มันราคา สามแสน จี จะกลับมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ้าวพ่อ แล้วกว่าจะครบ สามแสน จี เนี่ยมันใช้เวลานานไหมอะ ไม่นานหรอกลูกรัก เวลาในเกม ยี่สิบ วัน เท่ากับหนึ่งวันของโลกจริง จริงดิพ่อ แค่ประมาณ ปีหนึ่งในเกมเองลูก สู้ๆนะจ๊ะ อ้า ฮือฮือฮือผมจะฟ้องยูเนสโก
แกเป็นสัตว์สงวนหรือไงฮะ
พ่อรังแกผมอะ
บังอาจถอนต้นหอมค่ะนี่แน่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 เอ้ย
เอ๊ะ ต้นหอมเหรอ
ใช่แล้วบ้านฉันน่ะปลูกผักไว้กินเองเลยนะ ตลาดน่ะนานๆจะไปหน
ผมเกลียดผัก
หนวกหูอย่าต่อย ถ้าเธออยากกลับบ้านเร็วๆ เธอต้องช่วยฉันทำงานบ้านแล้วนะ เพราะฉันจะออกไปทำงานข้างนอก
พี่สาวจะช่วยผมเหรอ
อืม จริงๆแล้วฉันก็อยากจะออกจากที่นี่จะแย่อยู่แล้ว
เย้
แต่งานที่เธอต้องช่วยก็พวกทำอาหารทำงานบ้าน พวกทำไร่ทำสวนของบ้านน่ะนะ
ฮ่า ผมทำไม่เป็นน่ะ
หนวกหูเว้ยนี่นะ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 เลิกดึงต้นหอมสักทีไล่หนูตามข้าพเจ้ามาแล้วเราจะไป fishing กัน baby
อ้ายฆาตกรน่ะ ฆาตกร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  เออพี่สาวครับทำไมหุ่นพี่มันฟิตปังอย่างเงี้ย พี่เป็นกระเทยเหรอ
หนวกหูเว้ยเธอน่ะอยู่เงียบๆไปเลยฉันก็แค่ปลูกผักตกปลาทำไร่ทำสวนก็แข็งแรงเองแหละ
แล้วทำไมต้องมาทำไร่ทำสวนแล้วเนี่ย
มันทำให้เรามีของกินโดยไม่ต้องไปตลาดน่ะฉันก็กำลังเก็บเงินอยู่เหมือนกัน
อ๋อ เอ๊ะ เบ็ดขยับแล้ว
บะเราตกได้ปลาช่อนแน่เดี๋ยวไปทำแกงส้มละกัน
พี่สาวครับ พี่สาวครับ ต่อไปตาผมนะ
เพชรถือถ้วยแกงส้มสองถ้วยนั้นแล้วตามข้าพเจ้ามา จี้สีวันนี้ฉันทำแกงส้มปลาช่อนมาให้
ขอบใจจ้ะ วันนี้น้าถนอมก็ต้มกระดูกหมูไว้ ลูกปอ ไปเอาให้คุณไพลินหน่อยสิ
ค่ะแม่
ขอบคุณนะจี้สี นั่นมันเหรัญญิกห้องสามนี่
ขอบใจนะไพลิน ลุงชอบแกงส้มปลาช่อนมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะลุงสมยศหนูก็ชอบผัดผักโขมของป้าจินตนาค่ะ
เย็ดพกสปาต้าด้วย
ไม่ใช่อย่างอาจจะเป็นพระฟันมะพร้าวก็ได้
ยอดไปเลยนะครับพี่สาว ที่นี่เขาแลกข้าวกันบ่อยๆอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วนอกจากเราจะพึ่งตัวเองแล้วเรายังพึ่งพาซึ่งกันและกันด้วยนะ
ฮึ แต่มันจะอร่อยล่ะฝีมือพี่สาวน่ะ
ฮึอร่อยอยู่แล้วยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งอร่อยยิ่งทำเองด้วยอร่อยเหอะ
อิ่มแล้วครับ
ไปอาบน้ำเลยไปไอ้หนู
ครับครับ ว่าแต่พี่สาวทำอาหารรสชาติคล้ายแม่ผมทำเลยอะ
จะไปอาบหรือไม่อาบ
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ทำบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันน่ะ เอ้า ทำไมไม่ไปอาบน้ำอีก
ก็ผมอยากจะอาบฝักบัว
เรื่องมากจริงวุ้ย ตุ่มมังกรฉันไม่ดีตรงไหน
ไม่เอาอะ
เออเออไปไป
เอาบัวรดน้ำมาทำอย่างนี้แทนฝักบัวก็คงได้ละเนาะ
เออพี่สาวครับ ผมขอสบู่ก้อนใหม่ได้ไหม ก้อนนี้มันเล็กจนจะไหลคามือผมอยู่แล้วอะ
อ่ะ นี่
ขอบคุณครับ
กุ๊กกัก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 กุ๊ก
พี่สาวทำไรอะ
อ๋อ ก็เอาสบู่ที่เหลือๆ มาผสมน้ำแล้วเขย่าน่ะ เอาไว้เป็นน้ำสบู่ล้างมือ
อ๋อ พี่สาวนี่ชอบมีไอเดียเจ๋งๆเหมือนแม่ผมเลยอ่ะ แม่ผมก็ชอบเอายางรถยนต์เก่าๆมาทำกระถางแหละ
นั่นสินะ
อ้าว นี่ พี่สาวไปไหนตั้งแต่เช้าอ่ะ
ไปเก็บไข่มาน่ะ
อ้าว บ้านพี่สาวก็มีน้องกุ๊กไก่ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีสิ บ้านฉันน่ะ แบ่งเป็นสามส่วนตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไง มีที่ปลูกผัก บ่อน้ำ ส่วนที่เหลือก็ที่อยู่อาศัยกับที่เลี้ยงสัตว์
โห เจ๋งเหมือนกันนั่นเนี่ย
เออเออ เก็บปากไว้กินข้าวเหอะ เดี๋ยววันนี้ฉันต้องไปทำงานแล้ว เธอก็ทำงานบ้านงานสวนเท่าที่ทำได้ล่ะ
ครับผมในที่สุด วันนี้ก็มาถึงสักทีนะพี่สาว
นั่นสิเนาะ
ขณะนี้เครื่องเคลื่อนย้ายกำลังทำงาน กำลังทำงาน นับถอยหลัง
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
สิบ
ตอนนี้
เก้า
ผมทำงานบ้านเป็น
แปด
ตกปลาเป็น และพี่สาวยังสอนเรื่องการนำสิ่งต่างๆมาประยุกต์ทำให้ผมรู้ว่าชีวิตแบบพอเพียงเนี่ย
เจ็ด หก ห้า
มันก็สนุกสนานได้เหมือนกัน ลาก่อนนะ ผมยังคิดถึงพี่สาวมากๆเลย
สี่
ใครบอกว่าจะให้เธอไปคนเดียว
สาม
ฮะ
สอง
พี่สาวจะไปกับผมด้วยเหรอ
หนึ่ง
ใครเป็นพี่สาวแกกัน จะนิสัยฉันไม่ได้หรอ
ศูนย์
นิสัยแม่
อุ้ย เจ็บชะมัดอะ กลับมาสักทีนะลูก เป็นไง เรียนรู้อะไรมามากมายเลยสิท่า เธอ เธอกลับมาด้วยเหรอ เอ๊ะ นี่พ่อรู้จักพี่สาวด้วยเหรอครับ เฮ้ย แม่
เออใช่แม่เอง
แล้วพี่ไพลินล่ะ
ไพลินก็คือฉันไงเล่า
ผมงงหมดแล้วอะ แม่
ได้แม่จะเล่าย้อนให้ฟัง วันนั้นแม่ทะเลาะกับพ่อ พ่อก็เลยมาง้อแม่ โดยเอาเกมที่พ่อแกประดิษฐ์มาให้แม่เล่น ว้าย ดูนี่น่ารักจังเลย เอาตัวนี้แหละ คุณคะ นี่อะไรกัน ว้าย
ไปสงบสติในเกมให้ได้ แล้วค่อยกลับมานะจ๊ะ เมียจ๋า บ๊ายบาย
ฉันคิดว่าฉันจะให้อภัยคุณแล้วนะ แต่คุณกลับส่งลูกเราไปอีก วันนี้เรามาไฟท์กันสักยกดีกว่า
แม่ครับ อย่าเลยครับ ดีมากลูกชาย สมเป็นลูกพ่อจริงๆ ไพลิน เธอดูลูกเราเป็นตัวอย่าง แม่เลยกับชีวิตในเกมมามากพอแล้ว วันนี้ผมขอไฟดีกว่าครับ ผมคิดถึงพ่อจังเลยครับ